โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งเนาะ ตัวนี้ที่พี่เหน่งลงขายไว้นะครับ เป็น Yashica Electro 35 GL นะ ตัวนี้นะครับ รหัสกล้อง อยู่ด้านหลังนะ นี่ 40205473 นะครับ ตามนี้นะ ทีนี้เรามาดูภายนอกกันก่อน ชิ้นเลนส์ล้างแล้วจัดการหมดแล้วนะครับ ด้านล่าง อันนี้เป็นฝุ่นนะ แล้วก็ช่องมอง ด้านข้างนะครับ แล้วก็ ด้านหลัง ด้านหลังนะ ภายในห้องฟิล์มพี่หนึ่งจัดการหมดแล้วนะครับ เลนส์ชิ้นหลัง แกะออกมาล้างแล้ว แล้วก็ขอบตรงนี้มันจะเป็น สีลอก ตามอายุเนาะ เหมือนรูปที่ลงไว้ในเพจนะครับ แล้วก็Electro 35 GL เนี่ย วิธีบุกันแสง มาดูกัน พี่หนึ่งจะแนะนำ เขาจะบุด้านข้างนี้ 1 แล้วก็ส่วนนี้ 2 แล้วก็ตามยาวฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ด้านบน ขอบด้านบน เห็นไหมเอ่ย เขาจะบุ ในส่วนขอบข้างในอย่างนี้นะครับ ในช่องนี้เขาจะไม่บุมานะ เป็นเฉพาะกับ กล้อง รุ่นใหม่ๆของ Yashica นะครับ ที่ไม่ใช่พวก GT GTN GS อะไรพวกเนี้ยนะ ไอ้พวกนั้นมันจะบุ ด้านบนด้านล่างเนาะ เพราะมันเป็นร่องอยู่ สังเกตง่ายๆครับ กล้องเก่า ถ้าเราเปิดฝาหลังออกมาแล้วเนี่ย เราเห็นค่าฟองน้ำ ตรงไหนก็แสดงว่าเขาบุตรงนั้น ง่ายนิดเดียวเนาะ อันนี้ก็จัดการไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ใส่แบตไว้แล้วนะ แล้วก็สายคล้อง เป็นของ Yashica นะครับ มากับตัวกล้องเลย มันจะแข็งๆหน่อยนะ เพราะว่า เหมือนเป็นสายที่ไม่ได้ใช้งานเลย มันก็เลยแข็ง ตามอายุของมันนะครับ แต่ถ้าใช้ไปเรื่อยๆ น่าจะนิ่มลงนะ เรามาเช็คแบตกัน ไฟเช็คแบตติดนะ โอเค ทีนี้ ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย 1.7 ISO 400 นะครับ พี่หนึ่งจะกดชัตเตอร์ลงไป แล้วมันก็จะขึ้น over เห็นไหม แต่ถ้าเอาลงมา กดถ่าย เห็นไหม speed ก็จะช้าลง เพราะมันเป็น under ฟังเสียง speed นะ พอเอาใส่ไฟยกขึ้น ไฟ over ขึ้น speed ก็จะเร็วขึ้น ถ้าพี่เหน่ง บิดไปที่ F16 แล้วปิดวัดแสงมันจะอยู่หน้าเลนส์นะครับ แล้วกด เห็นไหมเอ่ย ไฟ slow ขึ้นนะ และ speed มันจะช้า ปล่อยนิ้วแล้วเห็นไหม เปิดวัดแสง speed มันก็จะช้า ประมาณ 30 วิประมาณนี้ แต่ถ้ากล้องโดนแสงเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะปิดทันที โอเคนะครับ speed shutter ทำงานตามค่าแสง เนาะ 1.7 เห็นไหม เดี๋ยวเอาไฟส่อง มันก็จะเร็วขึ้น นะครับ ก็จะประมาณนี้ ภายใน ส่วนกรอบฟิล์มกดปุ๊บ มันก็จะฟรีกับ กรอบฟิล์มนะ พอขึ้นชัตเตอร์ กดถ่าย มันก็ จะไม่ตีกลับ นะครับ กรอบฟิล์มทำงานปกตินะ อันนี้ก็เป็นตัวหมุน เรามาดูในช่องมองภาพกัน ช่องมองทำความสะอาดแล้วนะครับ วิวชัดนะ แล้วก็จุดโฟกัสชัด เพราะว่ารุ่น GL พวกนี้ ไอตัวกระจก Parallax เนี่ย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมี ขีดไว้สำหรับ เวลาเราถ่ายแล้วมันจะมีไฟ ขึ้นเตือน เดี๋ยวพี่เน่งหมุน F16 แล้วก็ปิดวัดแสง มันจะมีไฟ slow แจ้งเตือน เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะครับ อันนี้ไฟ over ขึ้น เนี่ย ก็จะเห็น เอาเป็นว่ามันอาจจะมองยากนิดนึงนะ แต่ไฟติดแน่นอนเพราะว่าถ้าในส่วนนี้ติด ในช่องมองก็จะเห็นนะครับเพราะว่า มันเป็นกระจกสะท้อนส่วนเดียวกัน เนี่ยเห็นไหม สโลว์ แต่ถ้าสมมุติเรากดลงไปแล้วไฟมันไม่ติดเลยแสดงว่ารูรับแสงพอดีนะ เนี่ยยังสโลว์อยู่ใช่ไหม แล้วเราจะปรับมาที่ F2 นะไฟไม่ติดละแสดงว่าแสงพอดี กดถ่าย โอเค แล้วมาดูตัวปรับ ISO การตัวปรับ ISO นะครับจะอยู่ ในส่วนนี้กดลงไปนิดนึงแล้วก็เลื่อนตัวนี้ ISO สุดที่ 1,600 นะ แล้วที่นี่พี่เหน่งจะเลื่อนมา เห็นไหม200 มันก็จะมีคลิกของมันอยู่ เนี่ย200 400 นะครับ 100ก็จะประมาณนี้นะ เราใส่ฟิล์ม ISO เท่าไหร่เราก็ปรับ ISO เท่านั้นนะ ตามนี้ รูรับแสงหมุนทุกคลิกนะครับ แล้วก็โฟกัส ลื่นนะโฟกัสปกติ รุ่นพวกนี้โฟกัสจะไม่ค่อยหลุดเหมือนตัวใหญ่ๆพวก GT GTN อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนนี้ โซน Focusing Hyperfocal ก็คือ ให้เราดู ตามนี้นะ สมมุติถ้าเราอยากถ่ายโดยที่ ให้มันเข้าเป้าเลยเนี่ย เราก็ดูที่ตัวเลข ทั้งสองฝั่งนะครับเห็นไหมเอ่ย เลข4ถึง16เนี่ย สมมุติว่า พี่เหน่งออกไปถ่าย street ข้างนอกพี่เหน่งก็จะตั้ง F8 ทีนี้เราก็มาดูเลข8เล็กๆเนี่ย สองฝั่งเนี่ย มันชี้ลงมาที่ระยะกี่เมตร ตั้งแต่กี่เมตรสมมติพี่เหน่งตั้งไว้ที่2เมตร แล้วอีกฝั่งหนึ่งมันจะสุดที่5เมตรเพราะฉะนั้น F8 มันก็จะชัดตั้งแต่ระยะ2เมตรถึง5เมตรอาจจะถึง Infinity ไปเลย เนาะอันนี้เป็น เทคนิคในการถ่าย street นะครับโดยที่ เราไม่ต้องไปโฟกัสที่แบบ ถ้าสมมุติเรายืนห่างจากเพื่อนประมาณ2เมตรเนี่ย ใช้ F8 ถ่ายก็เข้า หรือไม่ก็ถอยมา 5.6 F4 แล้วก็หมุนมานิดนึงประมาณนี้ เห็นไหม2 ถึง 3 เมตร แต่ถ้าแดดแรงๆไปที่ F16 F16 นี่สบายเลย ดูนะ สมมติพี่หนึ่งหมุนฝั่งนี้ไว้ที่ Infinity ฝั่งนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่1เมตรกว่าๆเห็นไหมก็คือ F16 ตั้งแต่1เมตรกว่าๆจนถึง Infinity เข้าเป้าแน่นอนนะครับ อันนี้ก็บอกเป็น trick ไว้เนาะเผื่อใครดู คลิปการใช้งานกล้องพวกนี้ จะได้แบบหายสงสัยว่าทำไมพวกถ่าย street มันขึ้นชัตเตอร์แล้วก็กดเลยขึ้นชัตเตอร์แล้วกดเลยเขาไม่เล็งหรือไม่อะไรเหรอจริงๆใช้ลักษณะแบบนี้ทั้งนั้นครับ นะ สมมติพี่หนึ่งตั้ง F11 F11 เราก็มาดูในขีด F11 ตั้งแต่ 1.5 มันจะชัดไปถึงอะไร5 เมตรใช่ไหม 1.5 ถึง 5 เมตร เพราะฉะนั้น ระยะชัดมันมีเยอะมากนะครับยังไงก็เข้าเป้าเนาะ แล้วก็ self timer self timer เรากดตัวนี้ลงมาก่อนนะ กดตัวนี้ลง แล้วก็ดันแกนเนี้ย นะครับ ให้เป็นแบบนี้ ขึ้นฟิล์ม กดถ่าย timer จะเดินปกติ สังเกตที่ใบเบสนะเห็นไหมเอ่ย ชัตเตอร์ทำงานนะครับ ทีนี้พี่หนึ่งจะ ให้ฟังเสียง speed ถ้าเอาแสงไฟส่อง speed มันก็จะเร็ว เห็นไหม แต่ทีนี้ถ้าพี่หนึ่งยกไฟขึ้น แล้วปิดวัดแสง ดูนะ speed ก็จะช้าลง โอเคนะครับกับ ระบบกล้องตัวนี้เนาะ เผื่อใคร สงสัยหรือใครที่กำลังมองหา GL อยาก จะเอามาเล่นแทนพวก GTN อะไรพวกเนี้ยนะ ก็ ลองดูได้ครับพี่เหน่งว่ามัน เล็กกว่านิดนึงแล้วก็ สนุกกว่า แล้วก็ระบบมันค่อนข้างที่จะใหม่กว่านะครับมี Hot Shoe ให้ มีอะไรให้ยกเว้น Shutter B ไม่มีตัดทิ้งไป เนาะ ตัวนี้ตัวล็อก ขึ้นฟิล์ม เรามาดูนับฟิล์มกัน 9 10 11 ถึง 15 พอนะ 2 13 14 15ทีนี้จะ reset ด้วยการ เปิดฝาหลัง ก็จะกลับมาที่ขีดแดงๆนะครับ โอเคไหม ส่วนถ่าน ตัวนี้พี่เหน่งแนะนำ ให้ใช้ถ่านแบบนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวก และก็เร็วกว่า เป็น 4 LR 44 กับ ตัวแปลงถ่านนะครับ ให้ใช้ตัวนี้นะ มันเร็วกว่ากับเฉพาะ GL เนาะ ในการใช้งานนะครับ ของแถม ฝาปิดเดิม สายคล้อง เคสหนัง หนังไม่ได้ลอกนะ แค่สีมันจางๆลงนะครับ ภายในกำมะหยี่ยังดีอยู่นะ หมุดกระดุม แล้วก็ ตัวเคส กำมะหยี่ยังดีอยู่เลย แล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีฮูด ฝาปิด ฟิลเตอร์ แล้วก็ถ่านให้นะ สุดท้ายแล้ว ก่อนที่พี่หนึ่งจะแพ็คกล้องเนี่ย พี่หนึ่งจะเช็ดทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จะถ่ายรูป ส่งให้กับเจ้าของกล้องดูนะ ก่อนที่จะแพ็ค แล้วก็จะถ่ายรูปขั้นตอนในการแพ็ค แล้วก็ขั้นตอนในการส่ง นะครับ ให้ดูกันอีกทีหนึ่ง ก็อย่าลืมนะ ถ้าใครจะหา GL มาเล่น พี่หนึ่งก็แนะนำนะครับ เพราะว่า นอกจากมันได้ 1.7 แล้วเนี่ย ระยะมัน 40 มม.เนี่ย มันกว้างกว่า GT GTN นะ มันก็ถ่ายได้กว้างกว่านิดนึง แล้วก็ ระบบภายในมันโอเคกว่านะครับ เห็นไหม สปริงมันดีกว่า แล้วก็เสียงชัตเตอร์มันแน่นกว่า โอเคเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับกับ รีวิวกล้องตัวนี้ที่พี่หนึ่งลงขายไว้ในเพจนะครับ โอเค ขอบคุณครับ